ต่อ เว้ยแล้วมันคันไม้คันมือจริงเว้ย เออ มันน่าหมั่นเคี้ยวน่ะ
Got it.
อีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวจริงๆ
Let's dig up some treasure.
เอาต่ออ่าอย่างน้อยๆนะมันถือว่าดีนะครับเห็นถือว่าเห็นแล้วเห็นแล้วว่ามันมีกระบะทองแล้วก็ถือว่ามันใกล้เคียงคำว่าจ่ายที่สุดแล้วแล้วเมื่อกี้ เออ ไม่เอาไม่เอาเลยมากเอาขอคูณสองร้อยพอ <laughs>
One more.
เออ อุ้ยทองต่อ ชมพูต่อปะ แดงอ่ะแดงไม่ลงสักอย่าง <laughs> ยังดีที่ได้เพิ่มมาอีกห้าหมุนเพี้ย ดีดี ดีก็บอกว่าดี เป็นหมุนนะ หรือยังชอบเลยแบบนี้ ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายครับสิบหมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายครับ ปั๊บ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 แล้วก็ทองมาสวยงามปาราแปด โอ้น้ำเงินบ่ไม่ลงโอ้ลูกเป๊ะ ชัดเจนครับเจ๊งเป็นเสงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ปั๊บ ดอกจิกไม่ลงเว้ย อู้ยากเกิน อุ้ยแดงมามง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 แหลกกับม่วงไหลต่อทูกูเลยกูเลย กูเลย What ไอ้ยี่แล้วจ่ายตัวแพงด้วยนะ หกพันเหรอ เท่าไหร่ผมไม่เห็นมูลค่าจ่ายเว้ยผู้ชมเมื่อกี้แต่ตัวแรกที่เห็นนั่นเนี่ยคือทอง สีทอง ฮะจบเจ้าไม่เล่าหรือครับคิดตังค์ พอ อู้หมุนมือยากๆอย่างนี้ซื้ออย่างนี้มันก็ชื่นใจเพื่อน ขออีกสักบึ้มแล้วกันมันคูณร้อยแล้วอะ อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกจัดกูรบกวนละ อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก นั่นแหละเขียวบาสวยงามพระแปดขออีกสักบึ้มดิแล้วก็ไล่ๆมาช่วยจัดประลาชิกจบเจ้าไม่เล่าหรือครับ คิดตัง ถึงเพลงมันจะไม่น่าเต้นก็เถอะ งี้ดิวะ โอ้ แค่นี้ก็ชื่นใจ <laughs> เฮ้ ดีให้มันดีอย่างนี้ไปทุกๆวันเพี้ยน โอ้ว่าอยู่ทำไมวันนี้เกมมันทรงดีนะ เออวันนี้เกมมันทรงดีมันจะมาบูดได้ยังไงวะจานอุ้ยหมื่นเอ็ด คุณลอย อยากเห็นก็ได้เห็น จบเจ้าไปแล้วเหลือ ฮะ ความฝันเป็นจริงแล้ว เอ้าไปว่าไล่ bet แพงเลยปะ เออผมว่าไล่ bet แพงมาเลย ไม่แน่แหละวันเนี้ยดวงอาจจะมาก็ได้พนุใครจะไปรู้ bet เก้าสิบไปเลยนี่เป็นไง bet ร้อยไม่จ่ายดีนะ <laughs> ชอบก็จัดประหยัดทำไหม อุ้ย มันจะจ่ายพระอาจารย์ ปกติถ้าฟรีเกมเขาอย่างนี้ส่วนมากจะไม่จ่ายนะเพราะหนุ่มวายลงมาตอนนั้นสวนยาปลาแปดแล้วก็ต่อหาต่อสวนจัดปลาจิกสามตัวแรก ไม่ลงแต่ว่าสองบาทสวยงามปลาแปดอีกรอบโอ้ ไม่มีตัวจ่ายคุณสิบมุนนะ ปั๊บสองมา แต่แรกไม่ลง ระเบิดแพงช่วงนี้เขาฟรีเกมแล้วจ่ายยากซะด้วยดิเออ แต่ผมว่าถ้าเล่นแบบเอาสะใจอะ bet หนึ่งถึง bet ห้ากำลังดีนะ อาเติมสักสองพันนะถ้าเล่นเอาสนุกสนานอะอืม คือมันหนึ่งคือเราเล่นแบบ safety อะ safe zone ผู้ชมเออคือเล่นแบบ safe จะจัดอะ แล้วก็พอเล่นแบบ safe อย่างนั้นแล้วปั๊บทำไงผู้ชม ก็เติมสักสองพันมันเล่นได้หลายเกมนะถ้าเล่น bet สามอะ พันโลใหญ่ลงเก่งจืดได้จ้อย ดี ดีก็บอกว่าดี หกหมุน เฮ้ย กำไรน่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกอู้นั่นแหละสามบาทสวนยาปลาแปดและก็ห้าไหลต่อสวนจะปลาจิกสองสแลก ไม่ลงเว้ย ปั๊บ สองกับห้าไหวมาทำงานอุ้ย วุ้ย แล้วก็สองมาไหลต่อสวนจะปลาจิกพี่ตัวจะต่อบอกแล้วก็สองมาอีกสวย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 แล้วก็ห้าไหลต่อจบเจ้าไว้แล้วหรือครับคิดตังค์ นานๆอย่างนี้สักทีหนึ่งนี่มาจ่อง เออ โลใหญ่ ลงยังตื่นแดงจ้อย ก็มาที่แม่ เฮ้ยมาจ่ายฟรีเกมสองไม้ติดว่ะ ก็เป็นไปได้บ่เฮ้ยจ้ะ จบฟรีเกมนี้เพิ่ม bet ครับ
东园一点红，
เพิ่ม bet
五条。
มันต้องมาละบอไหวมาทำงานไม่มีตัวจ่ายครับ มือเก้า อ่ะมีผู้ชมบอกว่าอยากให้หารไปด้วยผู้ชมว่าได้กี่เท่ากี่เท่านะอยากให้บอกมันโอเคเดี๋ยวจะพยายามหารให้แล้วกัน เก้าสิบ สองร้อยสิบเอ็ดเท่าเออมันไม่ได้ ทำไมมันตึงได้ขนาดนั้นวะจานฮะ กูถามจริงเถอะ ไอ้ทิศ มึงจะไปจ่ายชาติไหนอ่ะ โอ้ยจานมันปลายเดือนแล้วเด้ มันต้องส่งดีได้แล้วนะ เฮ้ย ไม่น่าลงวะจาน นั่นปะไร อ๋อ แล้วก็พลาดไป มันจะมาลงอะไรที่ลงสนามฟุตบอลนึงมันยังไม่ลงเลย เดี๋ยวมันรู้เรื่องสองสามตัวปัดไปเถอะ ห้าหมุน อย่างน้อยๆมึงไม่จ่ายก็เข้าใกล้เคียงทุนเถอะ นะ ผมควรเถอะสักสองพันก็ไม่น่าเกลียดเพื่อนเลย เออ โอ้ยหมุนท้าย โอ้ยชัดเจนกับเจงเป็นสิ่ง นั่นปะไหล อะไรอ่ะ อะไรเลยอ่ะ เจ็ดแม่ ต่อไปเดี๋ยวคำหยาบผู้ชม โอ้ย แล้วควรไปต่อหรือพวกนี้ว่าวงเงินสองพันห้ามาทิ้งทำไมเนี่ยจาน ใจสุด เขามีซื้อจนกว่าจะจ่ายไอ้บ้าบอกเขาแตกเท่านี้ซื้อจนกว่าจะเจ๊ง โอ้ย ไป กูสู้สุดใจเพี้ยน อะเดอะเดอะเดเฮ้ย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 ตรงดีงี้ไม่แน่นะว่ายมาทำงานสวนยางพาราแปดแดงแถวสองลงมา แล้วก็แดงกับเคจบเจ้าไม่เล่าเลยครับ ว่าไม้นี้มีสิทธิ์จ่ายสูงมาก อะเด แล้วก็เคมาวายมาทำงานอย่างนั้นแล้วก็เจหายต่อสวนยางพาราแปดเอแถวสามลงมาเอแถวสามไม่ลงครับ <laughs> เอาวะอย่างนั้นกูก็ได้ทุนคืนแหละเออ หมายถึงไม้นี้นะสองพันห้า ได้คุณทุนคืนสองไม้ผู้ชมทุนละสองหมื่นหนึ่งนะ มันก็ยังไกลอยู่ เก้าหมุนที่เหลือคือกำไรแล้วครับอาจารย์ เนี่ยเห็นไหมถ้ามันจะดีมันจะดีไปอย่างนี้ไว้ผู้ชมหน้าสล็อตมันจะดูดีน่ารักนั่นแล้ว <laughs> อย่างว่านะผู้ผู้ชนะคือผู้เขียนประวัติศาสตร์ บอกได้ก็ได้ตัวผู้ชนะแล้วไหม <laughs> เอออุ้ยเจ๊เท่าสามเจ๊เท่าสามไม่ลงเฮ้ยแล้วเป็นเคแทน บิ๊กวินครับ อีกสี่พันลงไป จะไม่ถึงอยู่เลยสี่หมุนเนี่ยวู้น้ำเงินปั๊บ สิบแถวสามไม่มา และกับสิบมาต่อสวยงามพระราแปดไม่ด้วยแต่ต่อบอเจแถวสามไม่ลงครับ อีกนิดเดียว ฮัลโหลยายหนงจังจืดเด็ดจอยก็มาที่แม่ สามหมุนที่เหลือของงามๆทิศ ดีๆ ไม่มีกระจายครับหมุนท้ายเดี๋ยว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 อู้เฉียวหายตั้งแต่สี่พัน จบเจ้าไม่เล่าเหลือคิดตังค์ พอละ กำไรน้อยดีกว่ากำไร หรือว่ามันจะขยับเบ็ดซื้อดีวะจาน ไปสักไม้แล้วกัน <laughs> เนี่ย ซื้อมันก็ยังน่าลุ้นกว่าหมุนมือเออ แล้วดูหมุนมือมันเข้าดิ มานั้นผู้ชม คือ สมองมันตื้อ <laughs> เมื่อไปเกมไหนก็อู้มีเก็บ <laughs> มีเก็บแหละ ไม่ดีใจดีกว่านะกูเกิลเออ พยายามทำตัวให้ชินผู้ชมฟรีเกมแรกมันไม่อยากกระจายแล้วหรอกแพ้ เผลอๆเนี่ยสามรอบหมุนเนี่ยแล้วไม่จ่ายต่อเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กูรอเล่นเพี้ย เกือบไปแล้วมันละ พระจันทร์สีเหลืองจ้ะสีเหลืองคืออะไรวะเกมนี้คือมันเล่นนานหรือไม่เล่นสักพักโอ้มันเล่นหลายเกมเกินก็ลืมนะ ไม่ค่อยได้เข้าผู้ชมหลังๆรู้สึกว่ามันเหลี่ยมเกิน มันดูทรงไม่ออกครับผู้ชมเออหลังๆคือมันดูทรงไม่ออกนะผมเลยไม่ ไม่ค่อยเล่นเกมเอ้ย อ๋อ อ่า สุ่มตัวคูณปะ ใช่ไหมสีเหลืองก็คือสุ่มตัวคูณ อ่าใช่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  เอ่อ อันนี้คือรวมไหมแดงคือรวมอันนี้คือกระจายอ่าโอเค ใช่ใช่ถูกแล้ว เนี่ยขนาดสีเหลืองมันยัง combo กับสีน้ำเงินได้เลยผู้ชมเอ้ยสีน้ำเงินก็ combo กับสีเหลืองได้ ผมอยากเห็นสีเหลือง combo กับสีแดง <laughs> ไม่รู้มันจะมีเปล่า มันเพราะว่าไอ้พระจันทร์นี่ไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะผู้ชมพระจันทร์ไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะเออถึงแม้แบบตัวนี้จะเป็นคูณร้อยนะมันก็ยิงไปคูณหนึ่งอยู่ดีนะผู้ชมไม่เกี่ยวกันนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น พระจันทร์สีเหลืองมันก็สามารถ combo กับพระจันทร์สีแดงได้นะครับโดยไม่มีข้อกังขาอยู่แล้ว นี่เป็นไงภาษาทางการก็มา <laughs> เฮ้ยไม่แน่นะ มันไม่แน่นะอุ้ยพี่กำลังใจอยู่ดีๆลูกเป้ ให้มันเอาแน่เอานอนสักอย่างได้ดิ ให้มันดีสักเรื่องดิจานเออ หามูลนะ เออคูณไปน้อง สีแดงอ่ะลูกเป้ ไม่คิดถึงเพื่อนเหรอเนี่ย โทรหาดิ โอ้ผมว่าสีแดงไม่น่าลงว่ะจาง จริงๆสีแดงนะในบรรดาทุกสีผมชอบสีแดงที่สุดแหละนะผมชอบสีแดงที่สุดแหละคือ combo เหลืองกับแดงเนี่ย เหลืองกับแดงคือผมว่า อ่ะถ้ามีแดงอ่ะผมให้แดงเป็นตรงกลางแต่ combo อะไรก็ได้แดงน้ำเงินหรือแดงเหลืองได้นะครับมันจะ work มากแต่ถ้าเป็นอ่า combo น้ำเงินเหลืองผมว่ามันช้าผู้ชมคือมันช้านะ กว่ามันจะมาสุ่มโดนหกสิบเจ็ดสักทีหนึ่งเนี่ยมันใช้โอกาสนานมากเลยนะผู้ชมโอ้เดี๋ยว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  ผมว่าแดงไม่มาว่ะอาจารย์เฮ้ย ก็ยังมีให้เห็นเว้ย อุ้ย เต็มหน้าดิ What พี่เกมแรกจัด เดี๋ยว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 เออ อุ้ยผู้ที่สิบห้า What แล้วกูว่าเต็มหน้าต้องมาแล้วปะ บูทาจารย์อย่าเพิ่งเบรกนะ บูจากคุณรู้เลยอย่าเพิ่งเบรก จบจังไม่แล้วหรือยังไงก็เต็มหน้าผู้ชม ยังไงก็เต็มหน้า นั่นเป็นไร คิดตังเลยปะวะ โอ้ลูกยี่แต่สักเป็นร้อยอ่ะแต่มันเป็นเป็นสี่สิบอ่ะผู้ชม
แหมมันจังหอมฉุย
นี่ก็ขยันกดเหลือเกิน บราโวบราโว ก็เลยอยากชอบเลย ว่าเป็นร้อยน่าสนใจว่ะ คือตั้งแต่เห็นตอนมันไหลนอกแล้วนะ ไม่แน่นะผู้ชมคือบางเกมมันอาจจะมาหมุนมือก็ได้แต่ว่าซื้อมันอาจจะไม่ดีครับบางเกมอาจจะมาดีทางซื้อเออแต่หมุนมืออาจจะไม่ได้ดีครับมันก็อาจจะสลับกันไปหรือบางเกมอาจจะมาทั้งสองนะครับแต่ส่วนมากหลายๆเกมนะไม่มาทั้งสองครับ <laughs> เออแม่งแม่งมันไม่มาทั้งสองแหละปัญหาตอนนี้คือมันไม่มาทั้งสองอันนั่นเลยซื้อก็ไม่จ่ายหมุนมือก็ไม่เข้าใช่ไหม อืม ก็ประชาสัมพันธ์นะไปยังช่องใหม่นะช่องนี้ก็จะพยายามจะก็ตอนนี้ต้องทำช่องใหม่ด้วยนะครับคือช่องใหม่ที่จะทำนะจะเป็นช่องที่รวมทุกค่ายเกมเลยนะครับรวมทุกค่ายเกมไม่ว่าจะเป็น No Limit นะครับ พี จี พี พี เออวุ้ยวุ้ยวุ้ย เอาเป็นว่าทุกค่ายเกม นะครับเออ เอาไปปนกันนั่นแหละ มุนเอเลคือแบบ มุนเอเลคือจังต่ำคุ้ง ก็เหมือน พี จี มันจะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วช่วงนี้นะครับก็มันเบื่อเบื่อแล้วกันผู้ชมนะครับก็ไปเล่นช่วงนี้คือจะพยายามจะพยายามเรียนรู้ค่ายอื่นๆแล้วกันผู้ชมนะครับ นั่นแหละสวยยาพาราแปด ใจอ่ะ อุ้ย เฮ้ยสองไม้ติดเหรอ What เฮ้ย ฮะ เป็นร้อยว่ะฮัลโหลใหญ่โหนกยังตื่นแต่ใจขอแตกในแบบเมื่อกี้ดิเพี้ยน เปลี่ยนเบ็ดก็จ่ายเหรอ หรือว่าทฤษฎีนี้เราจะใช้ได้ว่าจ่ายคือสมมติว่า bet สี่สิบใช่ป่ะ bet แรกที่มันจ่ายพอมันจ่ายไปแล้ว เราเปลี่ยน bet เล่นอย่างนี้ไหม เออเนี่ยพอ bet นี้จ่ายปุ๊บใส่ bet สองร้อยไปเลยอะไรเงี้ย ไม่แน่น่ะ เออนั่นแหละแก้วเรามาสวยาพระราไปไว้มาทำกันแล้วก็เจอะไรต่อสู้จัดประหลาดจิตตามด้วยวายอีกหนึ่งตัวไม่มีตัวจ่ายครับโอ้โหไม่ได้ ฮัลโหลใหญ่นกยังจะได้ใจหาพันห้าลำลำไปดัง <laughs> ยังไม่หยุดยังไม่หยุดแล้วก็เคทสองไม่ลงครับสามหมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายครับหมุนท้าย น่าจะเบรกนะผู้ชม ผมเมื่อย นานๆทีอย่างเงี้ยเนาะ